Top of the World ในวันนี้นะครับ เที่ยวตามรอยสามก๊กไว้ด้วยเรื่องราวของประวัติศาสตร์ต่างๆของขงเบ้ง ชมความสวยงามของรูปปั้นต่างๆ ภาพวาดและลายเส้นในยุคเริ่มต้น ว่าจะมีความแตกต่างมีความเป็นมาอย่างไรบ้าง ข้ามฟากไปเที่ยวโปแลนด์ในช่วงที่อากาศสบายๆ ชมหิมะแรกบนภูเขา และชมประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดของสงครามโลกครั้งที่สองในค่ายกักกันที่อัลชวิทซ์ตะลุยเหมืองเกลือในโปแลนด์เหมืองเกลือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ติดตามกันจนจบรายการนะครับ
สวัสดีครับ Top of the World เราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับพี่ตะเกิงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ก็เรายังอยู่ในช่วงที่ ขายท่านอยู่ในพี่ตะเกิงทริปตอนนี้ท่านที่จะสนใจจะจองไปเที่ยวทริปตามรอยสามก๊กเนี่ยต้องรีบจอง เพราะว่าเป็นทริปยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลย
ครับ
เพราะว่าเราจะไปกันเนี่ย คือ ชาร์เตอร์เรือทั้งลำเจากจูผู้โดยสารเนี่ยประมาณห้าร้อยคนเศษไม่นับลูกเรือเนี่ยนะครับเราก็จะขายกันแค่ประมาณครึ่งลำเพื่อซื้อความสะดวกสบายตอนนี้เนี่ยก็ขายได้ประมาณสองร้อยยี่สิบกว่าที่ละณวันที่บันทึกเทปนะครับซึ่งวันที่ออกอากาศเนี่ยก็น่าจะใกล้เต็มมากๆแล้ว
ครับ อืม ครับ ครับ
ท่านที่ยังไม่ได้จองต้องรีบจองนะครับ
คือเราเดินทางวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมนะฮะ แล้วก็กลับวันที่
ครับ
สี่ พฤศจิกายน เดือนนี้ก็ยังคงเป็นเดือนกรกฎาคมแต่ว่าได้รับความกรุณาจากสมาชิก
ครับ
Around the World และก็ Top News นะฮะ กรุณาจองทริปนี้จะเต็มแล้ว อีกประมาณสัก สามสิบ ที่
ครับ
นะฮะนี่ขายกันมาเดือนครึ่งนะ
ครับ
<laughs> ก็ได้ เพราะว่าเป็นทริปที่พูดง่ายว่าจัดยากสำหรับทริปแบบนี้นะฮะ
อ่า
ก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะทริปนี้ก็จะมีคุณกนก
ครับ
หิมาอรนภา คุณสนธิยาน
ครับ
คุณสนธิยานไปด้วย
ไปด้วยคุณสุทธิยาน
อ่าต้องบอกว่าคุณ
พี่ต้อยพี่ต้อยเพิ่งตัดสินใจจะไปไม่นานนี้
สนธิยานชื่นฤทัยในธรรมเนี่ยไปด้วยนะครับก็จะทำให้ทุกท่านได้มีความสนุกสนานเป็นหลักนะฮะ
ครับ
แล้วก็สาระตามมานะครับสัปดาห์นี้เนี่ยไหนๆก็เริ่มยางซีแล้วขอพูดถึงขงเบ้งหน่อยได้ไหม
ครับ ขงเบ้งนี่เรียกได้ว่าแทบจะเป็น <laughs> คือหลายคนเนี่ยมองว่าขงเบ้งเป็นพระเอกเลยนะถ้าเกิดใครที่ดูหนังของจอห์นวูเนี่ย
ครับ
จะคิดว่าขงเบ้งเนี่ยเป็นพระเอกของเรื่องเลย
ในสามก๊กเนี่ยก็ถือว่าเป็นพระเอกพูดง่ายว่าตลอดหลายพันปีที่ผ่านมาเนี่ย แม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยก็มีชื่อขงเบ้ง ไปเกี่ยวข้องกับแบบใครที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของใครก็ตามจะเรียกว่าขงเบ้ง คุณชูวิทย์พูดถึงมีขงเบ้งอยู่เบื้องหลัง
ไม่ได้หมายถึงนั่นใช่ไหมบิ๊กจิ๋วเพราะตอนนี้บิ๊กจิ๋วน่าจะ
ไม่ได้หมายถึง สมัยบิ๊กจิ๋วก็เรียกว่าเป็นขงเบ้ง ตอนนี้ก็มีคนบอกว่าขงเบ้งอยู่เบื้องหลังของการวางแผนให้กับพรรคก้าวไกล ใครอยู่เบื้องหลัง แล้วก็เป็นคนวางแผน แล้วก็ทำให้แผนนั้นสำเร็จเนี่ยจะเรียกขงเบ้งหมดเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยขงเบ้งก็เป็นเหมือนกุนซือ
เบอร์หนึ่ง
หรือ หรือเสนาธิการคือคนที่คอย
ใช่ใช่
ให้คำปรึกษาที่ปรึกษาคือผู้นำที่ดีเนี่ยต้องมีที่ปรึกษาที่เก่ง
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทริปนี้เราก็จะได้ไปที่เขาโงลังกังเราจะได้ไปชมบ้านของขงเบ้งนะครับแต่เรื่องที่เอามาคุยในวันนี้คุณวิเยียนผมจะบอกว่าเราไปเที่ยวนี้เนี่ยเราจะได้เห็นภาพของขงเบ้งคือมันมีภาพอยู่ภาพหนึ่งซึ่งเขาสันนิษฐานว่าเป็นภาพแรกๆของขงเบ้งเลยที่ปรากฏขึ้นมามีคนเขียนขึ้นมาตามจินตนาการเนี่ยเขียนมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงภาพเนี้ยจะถูกเขียนสลักอยู่บนหินแกรนิตแบบสไตล์จีนอะ
นะครับ แต่ต้องต้องเรียนคุณผู้ชมนะว่าราชวงศ์หมิงเนี่ยอยู่ห่างจากสมัยของสามก๊กเนี่ยเป็นพันปีอะเพราะราชวงศ์หมิงนี่เป็นราชวงศ์รองสุดท้ายแล้ว
อ่า
ราชวงศ์หมิงมาราชวงศ์ชิงแล้วก็หมดราชวงศ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของขงเบ้งภาพแรกที่มีคนสันนิษฐานว่านี่คือภาพแรกๆเลยเนี่ยจะเกิดในสมัยราชวงศ์หมิงก็ประมาณสักสี่ห้าร้อยปีแล้วจะถูกเขียนแล้วก็ตั้งไว้อยู่บนหินแกรนิตอยู่ที่เขาโงลังกังซึ่งเวลาเราไปเนี่ยเราจะต้องเดินผ่านก้อนหินก้อนนี้แล้วก็จะเห็นภาพเขียนภาพนี้ซึ่งภาพเขียนแบบนี้ก็จะมีอยู่หลายรูปที่เป็นกวนอูมีใครต่อใครแต่ว่าเขาบอกว่าภาพนี้เป็นภาพพิเศษน่าจะเป็นขงเบ้งเป็นภาพศิลปะแบบสมัยหมิงอ่ะหน้าอุ้มๆแล้วก็ใส่ชุดเหมือนคนแก่ย้อยๆออกมานะ
ครับ อ่า อ่ามีหนวดมีเครา
อ่าท่านก็จะได้เห็นขงเบ้งแต่ว่าเอกลักษณ์ขงเบ้งก็คือถือพัดขนนกนะซึ่งภรรยามอบให้อันนี้ภาพหนึ่งอีกรูปหนึ่งเนี่ยคือรูปปั้นขนาดใหญ่ซึ่งสวยมากอยู่ที่ไปตี้เฉินไปตี้เฉินเนี่ยถ้าเราเดินเข้าไปเนี่ยไปตี้เฉินคือเมืองที่เล่าปี่เสียชีวิตถูกไหมแต่ว่ารูปปั้นหินขนาดใหญ่เป็นรูปปั้นของขงเบ้งตั้งรอรับเราอยู่ที่สะพานเวลาจะเดินเข้าไปเนี่ยโหรูปนี้ต้องถ่ายรูปเลยนะเพราะว่าดูแบบเท่มากนะ
ครับ เป็นรูปของเบ้ง
เป็นรูปขงเบ้งแล้วก็เสื้อเนี่ยโดนลมพัดปลิวกระจายเท่
ถือพัด ก็อยู่เหมือนเดิมเป็น
<laughs> แล้วก็ใหญ่มากเป็นก้อนหินนะฮะอันนี้ก็จะเห็นอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นที่ไปตี้เฉินเนี่ยเขาก็บอกว่ามีรูปเหมือนตั้งอยู่ในศาลก็บอกว่าเป็นรูปปั้นที่เก่าแก่ที่สุดรูปหนึ่งอยู่ที่ไปตี้เฉินก็จะเป็นรูปของขงเบ้งอยู่ในกรอบศาลเจ้าอ่ะเขาก็บอกว่ารูปเนี้ยปั้นมาไว้เนี่ยตั้งแต่สมัยหมิงเหมือนกันแล้วไกด์ก็จะแบบล้อเราเล่นว่าสังเกตไหมว่าจะมีเด็กถือหนังสือปกติ รูปปั้นเนี่ยจะมีคนไปไหนจะมีเด็กคอยถือหนังสือเดินตามอ่ะเขาบอกว่ามีเด็กอยู่คนหนึ่งที่ปั้นอยู่ตรงนั้นอ่ะหน้าเหมือน
ครับ
<laughs> ท่านประธานต้องไปดูเอง
ประธานไหน
ต้องไปดูเองเขาก็หัวล้านๆหน่อยนึงนะ
<laughs>
คนก็อ๋อก็เข้าไปดูกันนะที่นั่นก็จะเป็นไปตี้เฉินจะมีรูปปั้นที่เก่าแก่ที่สุดรูปหนึ่งของขงเบ้งเสร็จแล้วอีกรูปหนึ่งที่เราพูดกันมาแล้วก็คือขงเบ้งที่เมืองเซียนหยางที่อยู่จัตุรัสกลางเมืองอันนี้ใหญ่ที่สุดแล้วที่เราแซวกันว่าเอาหน้าตามาจากทาเคชิ
ครับ
นะที่เล่นเป็นขงเบ้งในเรื่องสามก๊กผาแดง
คืออันนี้คือขงเบ้งหน้าสุดท้ายคือขงเบ้งหน้าแรกๆถ้าปั้นกันเมื่อตอนสมัยราชวงศ์หมิงเนี่ยจะหน้าอ้วนเป็นคนแก่จะไม่หล่อพูดง่ายๆนะครับแต่ว่าว่าถ้าภาพจำในคนรุ่นหลังๆเนี่ยขงเบ้งจะเริ่มหล่อละจะเริ่มเป็นทาเคชิละ
อืม เป็นคนแก่ ใช่ อ่า มาจากพวกการ์ตูนมังงะต่างๆพวกเกมต่างๆเนี่ยหน้าตาจะออกมาเป็นสไตล์พระเอกนะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าภาพขงเบ้งที่เราเห็นกันทั้งหมดที่เราพูดถึงกันเนี่ยมันห่างจากอายุจริงของขงเบ้งเนี่ยเป็นพันปี
ครับ
เพราะว่าสมัยขงเบ้งนี่คือสมัยล่มสลายของราชวงศ์ฮั่นใช่ไหมครับแล้วก็การเกิดขึ้นมาในช่วงของสามก๊กก่อนที่จะเกิดความวุ่นวายตอนช่วงนั้นซึ่งมันห่างจากราชวงศ์หมิงเนี่ยเป็นพันปี
ครับ ครับ
แล้วก็มีการบันทึกในพงศาวดารเป็นวรรณกรรมเป็นวรรณคดีแต่รูปปั้นที่เห็นกันอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นรูปที่ทำในสมัยราชวงศ์หมิงซึ่งเอาเขาจริงๆหน้าขงเบ้งจริงๆเป็นยังไงเนี่ย
คือขงเบ้ง
เราก็ไม่รู้
ถ้าเราดูตามหนังสือนะคำบรรยายเนี่ยรูปร่างขาวสูงโปร่งเป็นคนหล่อเป็นคนสง่างามถ้าเราดูตามคำบรรยายในหนังสือสามก๊กของเจ้าพระยาพระคลังหนก็ดียาขอบก็ดีที่แปลมาจากฉบับภาษาอังกฤษเนี่ยจะบอกเลยว่าขงเบ้งเนี่ยใส่ชุดขาวรูปร่างสูงสูงนี่แบบว่าสูงมากกว่าคนทั่วไปของเมืองจีนนะคือถ้าเอาเป็นคนไทยเนี่ยก็ต้องสูงประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็มีความมีท่วงท่าที่สง่างามจัดได้ว่าเป็นคนที่มีบุคลิกภาพดีเพราะฉะนั้นเนี่ยคำบรรยายเนี่ยถ้าเอามาเทียบปัจจุบันเนี่ยเป็นพระเอกได้เอาเอาเป็นทาเคชิได้
มัน ผมจินตนาการขงเบ้งเนี่ยผมจะจินตนาการคล้ายๆนะบุคลิกจะคล้ายๆคล้ายชอลิวเฮียงหน่อยๆตรงที่ว่าจะเป็นคนที่เจ้าสำอางไปไหนถือพัดแล้วก็จะดูแบบสำอางแล้วก็ขงเบ้งจะต่างคนอื่นๆตรงที่เวลาออกรบออกอะไรเนี่ยก็จะนั่งรถเข็นรักสบาย
อ่า อ่า คือในยุคแรกๆเนี่ยนะครับมันมีคำถกเถียงกันคือผมอ่านจากยาขอบตอนแรกเนี่ยก็เขียนว่าเอ๊ะเขาก็สงสัยว่าทำไมขงเบ้งนั่งเก้าอี้ออกศึกก็เถียงกันว่าไอ้เก้าอี้นี่มันคืออะไรยุคนั้นเนี่ยไปนึกถึงรถม้าศึกเหมือนอย่างโรม
ก็เก้าอี้เข็น ไอ้แต่ม้าศึกมันม้าอยู่ข้างหน้าเป็นรถเทียมม้า
ใช่ใช่แต่ต้องนึกว่าเมื่อเกือบร้อยปีก่อนเนี่ยที่แปลหนังสือนี่มาทุกคนยังนึกไม่ออกไงว่าไอ้รถเนี่ยที่เขาพูดถึงที่ขงเบ้งใช้เนี่ยเป็นรถอะไรก็ยังเป็นประเด็นเถียงกันอยู่บางคนบอกว่าเป็นเกวียนใช่ด้วยซ้ำคือสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยบางทีมันมีบันทึกนะว่านั่งเกวียนออกศึกนะเทียมด้วยโคนะคือฮั่นเนี่ยยุคนั้นเน่ยเป็นยุคที่มีเริ่มมีม้าเข้ามาที่ส่งคนไปหาม้าตามเส้นทางสายไหมจำได้ไหมม้าสวรรค์น่ะหลังจากนั้นก็มีการเถียงว่ายุคนั้นยังใช้ช้างยังใช้โคต่อมาเนี่ยม้าก็เริ่มมากขึ้นแล้วคนก็ยังสงสัยอยู่ว่ารถที่ขงเบ้งนั่งเนี่ยมันเป็นรถแบบไหนบางทีก็นึกว่าเป็น
ครับ ครับ แต่ที่ เออ
chariot chariot ก็คือรถม้าศึกแบบเยอรมันแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันเหมือนรถ
มันวีลแชร์
วีลแชร์โดยที่เขาบอกว่าสาเหตุที่เป็นรถแบบนี้เนื่องจากว่าขงเบ้งเนี่ยเป็นผู้ที่ใช้มันสมอง
แล้วขาเป็นโปลิโอ
แล้วก็ไม่การนั่งเข้าไปเนี่ยหมายถึงว่าให้นั่งให้สบายที่สุดไม่ต้องไปเดินไม่ต้องไปออกกำลังกายแต่ว่าอยู่ในหนังหนังเรื่อง Red Cliff เนี่ยทาเคชิเนี่ยขี่ม้า นะแต่ว่าไม่เห็นคือทาเคชิมานั่งรถเข็นก็คง
อ่า มันจะดูไม่ดีไงเพราะทาเคชิเขารูปร่างสูงโปร่ง
ไม่ดีนะ ทีเนี้ยถ้าเราไปที่เขาโงลังกังเนี่ยเราก็จะพบรูปปั้นทางเข้าเลยเป็นรูปปั้นของขงเบ้งนั่งอยู่บนรถเข็น
ครับ
รถวีลแชร์แต่ว่าทำเป็นอย่างดีนะ
อ่า
สรุปก็คือว่ารถของขงเบ้งเนี่ยมันก็คือเหมือนวีลแชร์แต่สร้างขึ้นมาให้นั่งสบาย
อืม
นะซึ่งเราก็นึกไม่ออกว่าสมัยก่อนเนี่ยจะเข็นกันยังไงนะโยม <laughs> สนามรบมันก็ไม่ใช่พื้นราบนะ
อืม
อ่าแต่อย่างน้อยสุดเขาก็ยืนยันว่าเก้าอี้ของขงเบ้งเป็นแบบนี้นะฮะอันนี้เราจะได้เห็นเป็นเป็นรูปปั้นรูปแรกเลยทันทีที่เราเข้าไปถึงโงลังกังเนี่ยเราจะเห็นรูปนี้ก่อนเพื่อน
อืม ครับคือถ้าดูในภาพยนตร์ของจอห์นวูเนี่ยก็ขงเบ้งขี่ม้าขงเบ้งเดินเหินปกติแต่ถ้าไปดูในซีรีส์เนี่ยก็จะเห็นนะว่าขงเบ้งเนี่ย
ใช่ใช่ นั่งรถเข็น
นั่งรถเข็นเป็นซึ่งเป็นรถเข็นไม้อะซึ่ง
อ่า
หน้าตาเหมือนวีลแชร์ของคนพิการในปัจจุบันนี้แหละแต่ว่า
อ่าแต่ว่าถ้าหากไปอ่านบุคลิกภาพวันแรกครั้งแรกที่เล่าปี่เห็นขงเบ้งเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าขงเบ้งเนี่ยเป็นคนรูปงามรูปร่างสูงบุคลิกดีเลยเอาเป็นทาเคชิก็แล้วกัน
แต่ว่าด้วยความที่ขงเบ้งนั่งอยู่ในรถเข็นนี่แหละมันก็เลยทำให้แม้แต่ว่าตอนขงเบ้งตายไปแล้วเนี่ยก็ยังเอาศพมาวางหลอก สุมายี่ได้อยู่เพราะขงเบ้งสั่งเอาไว้เพราะว่ารู้ว่าคือสุมายี่เนี่ยวางแผนอะไรก็ตามก็จะถูกขงเบ้งหลอกหมดก็จะหลอกเอาไว้ว่าขงเบ้งอยู่ตรงไหนจุดไหนเพื่อให้พวกสุมายี่มายกทัพมาแล้วหลบไปก็ยังเขียนคำสั่งเสียไว้ว่าให้เอารถเข็นกับตัวศพของ
<laughs> ครับ <laughs>
คือพอเวลาทำศึกกันเห็นกันไกลๆเนี่ย
ครับ
เห็นแต่รถเข็นก็เห็นกับตัวของขงเบ้งเนี่ยก็นึกว่าขงเบ้งรอรับศึกอยู่ตรงนั้นทั้งที่ไม่รู้ว่าจริงๆขงเบ้งอะตายไปแล้ว
ขงเบ้ง ครับ ก็เนี่ยก็คือถ้าเป็นศัพท์ปัจจุบันนะก็ต้องเป็นว่าจักรวาลสามก๊กเหมือนซูเปอร์ฮีโร่อะจักรวาลดีซีจักรวาลมาเวลจักรวาลสไปเดอร์แมนเนี่ย
นะ ครับ
เที่ยวเนี้ยต้นฉบับนะคือจักรวาลสามก๊กเพราะว่าสามก๊กเนี่ยโอ้โหฮีโร่เนี่ยเต็มไปหมดเลย
อืม
พอเอามาเรียงกันเนี่ยเป็นตุ๊กตาเต็มไปหมดไม่แพ้ตุ๊กตามาเวลอ่ะ
แล้วมันแต่ละคนก็อาจจะมองพระเอกต่างกันอ่ะบางคนก็อาจ่จะมองอย่างที่เราพูดถึงหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์มองโจโฉเป็นพระเอกตัวตัวบางคนก็อาจจะมองเล่าปี่เป็นพระเอกบางคนก็มองว่าขงเบ้งเป็นพระเอกหรือแม้แต่บางคนถ้าไปชอบทางก๊กซุนกวนก็จะมองว่าซุนกวนเป็นพระเอก
ใช อ่า ครับ ใช่เป็นจิวยี่เป็นพระเอก
อ่า
แต่ว่าตัวละครอย่างกวนอูเนี่ยเคยรับใช้การเมืองเพราะว่าในสมัยราชวงศ์หลังๆเนี่ยยกกวนอูขึ้นมาเป็นเทพเจ้าเพื่อสร้างความนิยมอันนี้เป็นการเมืองเลยนะยกผู้มีสัจจะความดีงามขึ้นมาให้สังคมเนี่ยได้นับถือ
ก็ลองไปดูห้องนักการเมืองไทยแทบทุกคนแหละครับ
ฮะ
รับรองเลยว่ามากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักการเมืองไทยในห้องทำงานเนี่ยมีรูปปั้นเทพเจ้ากวนอูอยู่
อันนี้นับถือจริงถ้าเป็นกวนอูนี่นับถือจริงนะฮะเพราะนั้นก็เป็นเรื่องที่เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับว่าไปเที่ยวล่องเรือแม่น้ำแยงซีตามรอยสามก๊กเนี่ยจะมีแรงบันดาลใจและก็ทำให้ทุกท่านเนี่ยได้กลับมานั่งอ่านเรื่องราวของสามก๊กหรือว่ามาศึกษาต่ออีกเยอะเลยครับ
<laughs> ครับ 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 อ่ะ ใครยังไม่จองรีบจองนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าเราพาไปเที่ยวกันต่อครับ ที่ออชวิกเนี่ยก็จะเป็นค่ายกักกัน คือตอนนั้นเนี่ยทางนาซีเยอรมันเนี่ยก็หลอกชาวยิวว่าจะพาไปสร้างนิคมแห่งใหม่ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ทุกคนก็หอบหิ้วเสื้อผ้าหอบหิ้วครอบครัวจูงลูกจูงหลาน
ครับ
นั่งรถไฟมา มาก็ด้วยความหวัง แต่พอมาถึงที่อูสวิกเนี่ยก็จะเป็นสถานที่กักกัน ซึ่งเขาก็จะเอาชาวยิวเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีการสังหารหมู่
อืม ครับ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
มาต่อในช่วงที่ สอง ของ Top of the World สัปดาห์นี้นะครับ จากสามก๊กที่พี่ตะเกิดผมพาข้ามทวีปขออนุญาตไปนิดนึงนะครับ
อืม
เพราะว่าเป็นทริปที่เราจะออกในเดือนกันยายน
ครับ
หนึ่งในที่ที่อยากจะพูดถึงแล้วผมว่าเป็นที่ที่น่าไปเที่ยวมากเนี่ยหลายคนนึกไม่ถึง
โอ้ เป็นเมืองที่ผมอยากไปมาก
คือโปแลนด์
ครับ
โปแลนด์นี่เป็นเรื่องราวที่เวลาเราไปแล้วเนี่ยผมจะบอกเลยว่ามันมีทั้งธรรมชาติที่สวยงาม
อืม
นะครับภูเขาต่างๆภูเขาต่างๆที่ไปเนี่ยสวยมากแล้วช่วงเดือนกันยายนที่เราไปเป็นช่วงที่อากาศกำลังสบายใบไม้เปลี่ยนสีแล้วนะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราจัดเป็นเดือนกันยายนเหมือนกันมีโอกาสได้เห็นหิมะแรกของปีบนยอดเขาที่โปแลนด์ด้วยในช่วงที่ไปเดือนกันยายน
ครับ อืม
นอกจากนั้นเนี่ยถ้าพูดถึงธรรมชาติก็จะเป็นช่วงที่ได้เก็บแอปเปิล
อืม
ทานสดๆโปแลนด์เนี่ยถือว่าเป็นแหล่งผลิตผลไม้หรือพืชผลทางการเกษตรของยุโรปเลย นอกจากนั้นเนี่ยก็จะนึกถึงศิลปะวัฒนธรรมของโปแลนด์ โปแลนด์เคยเป็นเมืองที่มีความเจริญมากในแง่ของศิลปะวิทยาการ คีตกวีของโปแลนด์เนี่ยใช่ไหมพี่ตะเกิงนึกถึงใครที่นั่น
อืม โชแปง
โชแปงนะพอเราถึงสิ่งแรกที่นึกถึงเลยคือโชแปง เราก็จะไปเมืองที่เป็นบ้านเกิดของโชแปงไปเมืองที่เป็นบ้านเกิดของนักวิทยาศาสตร์ดังๆของ
อ่า
ของโปแลนด์นะครับแล้วก็
คอปเปอร์นิคัส
โปแลนด์เองก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เป็นชนวนของสงครามโลกครั้งที่สอง
ครับ
คือเขากระสุนนัดแรกเกิดขึ้นเนี่ยก็คือที่เมืองกระดังส์ก็คือตอนที่คือกระดังส์เนี่ยมันเป็นเขตเป็นเมืองที่อยู่ติดกับเยอรมนีแล้วตอนที่ทางฮิตเลอร์บุกเข้าไปเนี่ยก็ไป
โปแลนด์เนี่ยจะเป็นประเทศแรกที่โดนยึด
อยู่ที่นี่ เป็นประเทศแรกสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาไปยึดเนี่ยสมัยก่อนเวลาเขาปฏิวัติเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ย
ต้องยึดสถานีโทรทัศน์ก่อน
ไม่ใช่ยึดสถานีโทรเลข
<laughs> โทรเลขก่อน
ก่อนยุคโทรทัศน์อีกต้องยึดสถานีโทรเลขก่อน
คือโปแลนด์เนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์
ครับ
แม้กระทั่งตอนที่เกิดสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนี่ยโปแลนด์นี่ขึ้นมาเลยว่าเป็นเมืองที่แบบว่ามันเหมือนกับเป็นจุด center อะไรบางอย่างนะเป็นเมืองที่มีเหมือนเกงจิ๋วอ่ะ
ครับ อ่ามันต้องมีมันต้องเป็นศูนย์กลางอย่างกระดังส์เนี่ยมันก็เป็นศูนย์กลางของเป็นท่าเรือเป็นเมืองท่าเป็นเมืองสำคัญ
ครับ
ของโปแลนด์เมื่อตอนฮิตเลอร์เขาบุกเข้าไปเนี่ยเขาไปยึดกระดังส์ก่อน
อืม
แล้วพอยึดเมืองกระดังส์ปุ๊บเนี่ยที่แรกที่เขาไปยึดก็คือที่ทำการไปรษณีย์ เหมือนคณะราษฎรเนี่ยพี่นะเกิดตอนคณะราษฎรเปลี่ยนแปลงสองสี่เจ็ดห้า
ครับ ยึดการสื่อสารก่อน
ที่แรกอะต้องยึดคือที่ทำการไปรษณีย์สมัยนี้ยึดที่ทำการไปรษณีย์เนี่ยไม่เหลืออะไรแล้ว
ครับ
ระบบโทรเลขเขายกเลิกกันไปหมดแล้วแต่ตอนนั้นคือกระสุนนัดแรกเนี่ยเกิดขึ้นที่ที่ทำการไปรษณีย์ที่กระดังซึ่งก็จะอยู่ใกล้ๆโรงแรมที่เราพักก็จะเป็นเมืองแต่เป็นเมืองที่สวยนะพี่เกิงซึ่งสถาปัตยกรรมหรือบ้านเรือนเขาเนี่ยสีสันเขาสวยงามมาก
ครับ คือจะบอกว่าเมืองที่เป็นยุโรปตะวันออกเนี่ยนะฮะหลายต่อหลายเมืองเลยเนี่ยยังมีบ้านเรือนที่สวยงามอยู่เพียงแต่ว่ารอวันที่เขาจะขัดสีฉวีวรรณนะฮะเมืองนึงที่สวยมากๆเนี่ยก็คือบูดาเปสต์
อืม ครับ
ซึ่งถ้าอีกปีสองปีเนี่ยจะเป็นเมืองที่สวยที่สุดเมืองหนึ่งของยุโรปเลย
ครับ
ครับ
แล้วอย่างโปแลนด์เองเนี่ยก็จะมีเรื่องราวซึ่ง ส <coughs> ถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งที่เราไปเที่ยวแล้วเนี่ยมันก็คือคือถ้าไปโปแลนด์เนี่ยมันต้องไปที่นี่ถึงแม้ว่าเราไปแล้วจะรู้สึกว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หนึ่งซึ่งมันมีความยิ่งใหญ่แต่ก็มันก็มีความหดหู่อยู่ในตัวก็คือที่ออสวิกที่ออสวิกเนี่ยก็จะเป็นค่ายกักกันซึ่งเขาพาชาวยิวเนี่ยมาด้วยความหวัง
ครับ ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยทางนาซีเยอรมันเนี่ยก็หลอกชาวยิวว่าจะพาไปสร้างนิคมแห่งใหม่ให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นทุกคนก็หอบหิ้วเสื้อผ้าหอบหิ้วครอบครัวจูงลูกจูงหลาน
ครับ
นั่งรถไฟมามาก็ด้วยความหวังแต่พอมาถึงที่อูสวิกเนี่ยก็จะเป็นสถานที่กักกันซึ่งเขาก็จะเอาชาวยิวเนี่ยเข้ามาแล้วก็มีการสังหารหมู่
อืม ครับ
เป็นจำนวนมากสังหารแบบเรียกว่าเป็นล้านคนต้องเสียชีวิตที่นี่เราก็จะไปดูค่ายกักกันเดิมซึ่งต้องถือว่าเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมระดับโลกเลยที่นี่
คือพูดง่ายๆว่าในบรรดาค่ายกักกันที่เราได้ยินกันมาเนี่ยที่เนี่ยคือเบอร์หนึ่งของโลกเลยคือที่อื่นๆก็มีนะ
ในแง่ของความโหดร้ายนะ
คือคือดังที่สุดแล้วก็ประทับอยู่ในความทรงจำของประวัติศาสตร์เนี่ยคือที่นี่คืออันดับแรกเลย
ครับ
อาจจะมีที่อื่นอีกนะฮะในหลายๆสมรภูมิสงครามโลกแต่ที่เนี่ยถือว่าเป็นเบอร์หนึ่ง
ครับ
ครับ
ครับก็คือนอกจากนั้นเนี่ยก็จะไปชมสถานที่ต่างๆอย่างที่ผมไปเนี่ยนะอย่างไปไปดูที่ที่เป็นเมืองที่เคยมีความเจริญในอดีตเราพูดกันมาเสมอว่า ในประวัติศาสตร์เนี่ย <coughs> ที่ไหนมีเกลือที่นั่นมีความเจริญเพราะสมัยก่อนเนี่ยเกลือถือว่าเป็นทรัพยากรที่มีค่า
ครับ มันทองคำอ่ะ
ที่ไหนมีเหมืองเกลือนี่เหมือนมีเหมืองทองคำเหมืองเกลือที่โปแลนด์ที่นี่คือเป็นเหมืองเกลือที่ใหญ่มากคือเราเดินเข้าไปข้างในเนี่ยเราประดับประดาข้างในเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลยเข้าไปตอนที่ผมไปผมยังงงว่านี่มันคือเหมืองเกลือเหรอมันเต็มไปด้วยแบบ
มีโบสถ์มีบ้านผู้คนมีเป็นเมือง
ใช่เพราะมันเป็นเหมืองใต้ดินมันเป็นเมืองใต้ดินเลยอะศูนย์รวมความเจริญของยุโรปในอดีตเลยเพราะมันเป็นอารยธรรมทุกประเทศเลยนะพี่นเกิดไม่ว่าจะเป็นในเมืองไทยเองหรือแม้แต่ในประเทศจีนเนี่ยที่ไหนมีเกลืออย่างเมืองจีนเนี่ยพ่อค้าเกลือเนี่ยคือคนที่มีความร่ำรวยมากๆมีการค้าเกลือมีการค้าเกลือเถื่อน
ครับ ครับ แฮมที่ดังที่สุดในโลกเนี่ยคุณนึกถึงอะไรแฮมหมูแฮม
พามาแฮม
เพราะพาม่าเนี่ยคือเมืองที่มีเกลือเนื่องจากว่าพอพาม่ามีเกลือพาม่าก็ทำหมูนะหมูแฮมก็ดังที่สุดในโลกขึ้นมาเพราะ
ใช่
behind ของมันก็คือว่าพาม่าคือเมืองเกลือ
ใช่เพราะสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีตู้เย็น
อืม
มันไม่มีวิธีการถนอมอาหารได้ดีไปกว่าการใส่เข้าไปในเกลือ
ครับ ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเกลือมันก็เลยกลายเป็นทรัพยากรที่มีค่ามหาศาลที่กับที่เราใช้
เราถึงได้ไปกินอาหารยุโรปทุกวันเนี่ย มันถึงได้เค็ม
ไม่ใช่สิอันนั้นคืออาหารที่เขาถนอมมาแล้วถ้าเกิด
<laughs> มันเค็มจน
อาหารที่ผ่านการถนอมมาแล้วก็จะมีรสชาติเราจะจัดกันในช่วงปลายเดือนกันยายนพี่ตะเกิงซึ่งเป็นช่วงเวลาที่อากาศดีดี
ครับ โอ้วอซอไปด้วยไหม
ไปด้วยไปด้วยไปวอร์ซอด้วย
อ่าโอวอซอนี่แบบเราได้ยินชื่อมานานนะฮะเป็นที่ทำสนธิสัญญาเป็นอะไรต่อมีอะไรเนี่ยก็อยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็บ้านเรือนก็งดงาม
ครับ ครับ
นะครับเดินทางวันที่เท่าไหร่
โปแลนด์เที่ยวนี้เนี่ยนะครับเราจัดกันวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ
ครับรีบจองนะ
ต้องรีบจองนะเพราะว่าโปแลนด์เนี่ยเป็นหนึ่งในประเทศก่อนที่ต้องทำวีซ่าเข้าเชงเก้น
ครับ
นะเป็นหนึ่งในประเทศที่อยู่ในเชงเก้นด้วยแต่ท่านที่มีวีซ่าเชงเก้นอยู่แล้วเนี่ยก็ไปได้เลยนะครับท่านที่ยังไม่มีวีซ่าจองเข้ามาจะได้รีบยื่นวีซ่าเพราะใช้เวลายื่นวีซ่าค่อนข้างพอสมควรแล้วเป็นทริปที่สะดวกสบายที่พักดีมากพี่ตะเกิงอย่างที่
ครับ ราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงเพราะว่ายุโรปปกติเนี่ยโอ้ถ้าเกิดทริปยาวขนาดนี้เนี่ยมันก็ต้อง สองแสน ขึ้นสำหรับไปที่พักอาหารระดับ Around the World ที่นี่เนี่ยที่พักอาหารยังระดับ Around the World อยู่แต่ว่าเนื่องจากค่าครองชีพที่เนี่ยมันไม่แพงมากอย่างที่กระดังส์เนี่ยเราอยู่โรงแรมที่ดีที่สุดเลยนะพี่ตะเกิงอยู่ติดกับท่าเรือเลยแล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับสามารถที่จะได้ทุกที่เนี่ยโรงแรมจะดีเลย
ครับ อืม
นะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในทริปที่ราคาไม่แพงแต่ว่าได้มาตรฐานอาหารอร่อยที่พักสบายตามสไตล์
ครับ
Around the World
คือผมเนี่ยจำโปแลนด์ได้เนี่ยจากเลกวาเลนซา
อืม
ที่เป็นพวก Solidarity เนี่ยตอนนั้นเนี่ยที่เขาเกิดการปฏิรูปแล้วก็มีผู้นำแรงงานออกมาเนี่ยผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยไปเที่ยวที่นิวยอร์กเนี่ย ตอนที่ไปดูพวกร้านหนังสือในนิวยอร์กเนี่ยผมยังไปเจอร้านหนังสือโปแลนด์เลยนะ
อืม
คือเป็นร้านหนังสือที่ขายหนังสือเป็นภาษาโป
ครับ
นะภาษาโปแลนด์เนี่ยแล้วก็เขาขายหนังสือเนี่ยแล้วก็ระดมทุนส่วนหนึ่งส่งไปช่วย <laughs> พวกที่ พยายามที่เปลี่ยนแปลงการปกครองอยู่ที่นั่นนะฮะก็เลยจำได้ว่าโปแลนด์เนี่ยเป็นเมืองที่เป็นผู้คนที่เขาอยู่กับการเมืองมาตลอดชีวิต
ครับ
ก็เอาง่ายๆว่าอยู่ในยุโรปเนี่ยมันสู้รบกันเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่นะเปลี่ยนแปลงกันไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่
คือโปแลนด์นี่เป็นเรื่องเป็นประเทศที่มีเรื่องเล่าเรื่องราวเยอะแยะมาก
ครับ
นะครับภาพยนตร์ Schindler's List
อ่า
นะก็มีเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ การโศกนาฏกรรมของชาวยิวที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ครับ ก็อยู่ที่นั่นนะฮะ
ก็อยู่ที่นั่นนะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่า คือไปแล้วเนี่ยมันได้ครบทุกรสจริงๆไปโปแลนด์เนี่ยได้ทั้งความสนุกของการขึ้นกระเช้าไปบนยอดเขาไปชมวิวสวยๆไปถ่ายรูปกับสถาปัตยกรรมรูปปั้นสวยๆบ้านเรือนอาคารสวยๆวิวสวยๆไปเก็บแอปเปิลทาน
อืม <laughs>
ไปดูวังดูโบสถ์ซึ่งมีสภาพที่สวยงาม
ครับ
ไปดูเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องศิลปวิทยาการของคีตกวีชั้นนำของโลกหรือแม้แต่ว่าไปดูเรื่องราวที่ให้เราสะท้อนให้เห็นถึงเรื่องของสงครามเพราะว่าไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้าเป็นเรื่องที่เราต้องมันมีความโหดร้ายของสงครามอยู่
ครับ ครับ ถือได้ว่าโปแลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่ถ้าภาษาการท่องเที่ยวเราคือว่า เป็นประเทศที่เที่ยวได้ประเทศเดียวเลยนะคือเป็น mono โปแลนด์เนี่ยหมายไม่ใช่ monopoly นะแต่ว่า mono โปแลนด์หมายถึงว่าเที่ยวโปแลนด์ประเทศเดียวเนี่ยสามารถที่จะ
เก็บครบหมด
เที่ยวได้หลายวันนะฮะ
นะฮะ
คือบางประเทศเนี่ยไปเที่ยวเฉพาะจุดอะไปที่อื่นก็มันก็เฉยๆนะ
นะ
ต้องผูกประเทศนู้นประเทศนี้เข้าไปแต่ว่าโปแลนด์เนี่ยเป็นเมืองที่มีสิ่งที่เลื่องชื่อสิ่งที่ทำให้พวกเราไปเห็นแล้วเนี่ยสามารถมีความสุขได้ตลอดทั้ง เจ็ดแปด วันที่ไป
ครับ
นะครับ
ก็เชิญชวนไปเที่ยวกันนะครับส่วนญี่ปุ่นเนี่ยเราก็มีทริปสวยๆให้ไปเที่ยวอย่างที่เราเชิญชวนกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือไปเที่ยวเกาะโกโตะเกาะโกโตะบางคนไม่เคยได้ยินชื่อเลยเกาะโกโตะเนี่ยจะอยู่เป็นหมู่เกาะที่อยู่ใต้ลงมาจากเกาะคิวชูนะครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวซึ่งนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยแทบจะไม่รู้จักแต่ว่าเป็นหมู่เกาะใหญ่พอสมควรนะพี่ตะเกิงมันมีเครื่องบินในประเทศเนี่ยบินไปด้วยเพราะว่าเราจะไปเที่ยวกันเนี่ยเราจะบินจากกรุงเทพไปลงที่ฟุกุโอกะก่อนจากฟุกุโอกะเราก็จะค่อยๆเที่ยวลงมาทางใต้เราก็ไปที่เมืองนางาซากิ
อืม อืม อืม
จากนางาซากิเนี่ยเราจะนั่งเรือเจ็ตฟลอยข้ามไปที่เกาะฟุกุเอะเกาะฟุกุเอะเนี่ยเป็น เกาะหลักของหมู่เกาะโกโตะนะครับเกาะโกโตะก็เป็นหมู่เกาะที่เกิดขึ้นจากการระเบิดของภูเขาไฟเมื่อหลายล้านปีก่อน
ครับ
ทัศนียภาพทิวทัศน์มันก็จะสวยงามนะครับมีรูปแบบที่สวยมีหน้าผาที่เกิดจากลาวาที่สวยๆนะครับมีป่าไม้ซึ่งทิวทัศน์แปลกตานะครับไปที่นั่นแล้วก็ที่สำคัญเนี่ย ที่โกโตะเนี่ยจะเป็นแหล่งผลิตอาหารทะเลคือ
ครับ
ชาวประมงที่เนี่ยเขาจับสัตว์น้ำจับอาหารทะเลสดๆเนี่ยเราก็ส่งไปขายทั่วทั้งประเทศญี่ปุ่นเมื่อเราไปที่นั่นเนี่ยแน่นอนว่าพูดแล้วหิวเลยนะพูดไปนี่ <coughs> ต้องกลืนน้ำลายไปด้วย ไปทานอาหารทะเลสดๆ อร่อยกันที่นั่นแล้วก็พักผ่อนชิลๆ
ครับ
เราอยู่ที่โกโตะเสร็จแล้วเนี่ยจากโกโตะเนี่ย ขากลับเนี่ยขาไปเราค่อยๆเที่ยวล่องลงมา แต่ขากลับเนี่ยเราบินเครื่องบินจากโกโตะเนี่ยกลับมาด้วยเครื่องบินในประเทศกลับมาที่ฟุกุโอกะมาอยู่แล้วก็พักผ่อนสบายสบายช้อปปิ้งซื้อของกลับบ้านกันที่ฟุกุโอกะก่อนที่จะบินกลับมาประเทศไทย
ครับ ครับ
นะครับ ก็เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับ
อันนี้ก็เรียนเชิญนะครับ
ไปเที่ยวด้วยกัน ก่อนที่จะลากันวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ สั่งข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลาร้องไห้เนี่ย Around the World ยังนำเสนอมาตลอดนะครับ <laughs> ตั้งแต่ช่วงที่โควิดปิดเมืองทำให้เราไปเที่ยวไหนไม่ได้ก็ได้ข้าวหอมมะลินี่แหละ ช่วยให้ Around the World เราเดินมาได้ถึงทุกวันนี้
ครับและอียิปต์นะฮะเหลืออีกหกที่นะฮะ
ครับ
ที่เราจะ รับจากทุกท่าน
ครับ
นะครับก็เรียนเชิญนะฮะหกที่เท่านั้นนะฮะอียิปต์เดินทางวันที่หนึ่ง
ถึงสิบเอ็ดธันวาคมนะครับ
ธันวาคม
วันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ